ได้นั่น
ดอก
นี่นี่ถ้าแจนี่เดี๋ยวก็พลิกตายนะอยู่จะได้ตายอะ
นี่ครับนี่ดอก โอ
แจ้จะนี่นะ
น้ำท่วมนะครับ
อืม
เจ้าบ้านเนาะ
อืม
หมู่สิบ หมู่สิบอ่าบ้านอย่างก็
เออ
ห้องไผ่นะครับห้องไผ่ตำบลบ้านต๋อมนะครับพอดอก เนี่ยครับลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านน้ำท่วมนะครับ
กินนะ
ลงสำรวจพื้นที่นะครับ
นี่
สำรวจความเสียหาย
กันนี่เอา นี่นี่
บนน้ำครับ
ถ้าท่วมแจจะนี่ก็
โอ
ตายถ้าเขาล่ำเหมือ้นกันกับเขาสูง
นักแต่บ่เลยครับดิ
เปิดเปิดลงน้านี่มันดี
พอ พอหนานี่ดู
ป่าขึ้นนั่นน่ะ
นี่ครับ เส้นทางก็อย่าทุลักทุเลหน่อยหนึ่งนะ
เฮ้นี่
รถนี่ดูบัวลอยมาเฟ่อะไรแล้วปีดเนาะ
นี่ เฮ้ยนี่
บัวลอยมาเฟ่หมดแล้วนี่
แล้วโทรหา คนไม่ก่อนเบอร์
นี่มันต้องมาเพ่นี่
หืม
วันนี้ก่อน
เอาละ
นี่ไปพูด รถต้องจอดนอกอยู่ดี
เออเอาละครับนี่
อืม
นะ นี่มันนี่หมูซิปนะครับเนะ
โอ
โอ้น้องเพ่นี่นะนี่
้
อ่าโธ่
มันมาคอนอยู่เพ่นี่
หมวกมีมั้ยหมวกก็เสียมั้ยแขนกระบอก ใส่กันหมูได้
บอกแขนเดี๋ยวดี
บอกครับอย่าเอารถแม
เออปิดปิดประตูละกันแล้ว
รถแมคโครมาตักบัวลอยนะครับ
ต่อ เออเดี๋ยวเอารถแมคโครเข้ามานะครับเนาะ นี่ครับบัวลอยอันอุดตันทางไหลน้ำของเจ้าบ้านเนาะป้อเนาะ เนี่ยคือน้ำจะได้ก็น้ำท่วมแหลมเดียวนี่ล่ะ น้ำท่วมจะได้ป่ะ
นี่มันนี่เขาหอนะ
โอ้พอแล้วครับนี่อันนี้หมูซิบเนาะหมูซิบเนาะ หมูซิบนะครับอันนี้เป็นห้องว่าห้วยอะไรอย่างนี้ก่อนนี่ ห้วยห้องไผ่นะครับร่องไผ่เออเป็นห้องว่าร่องไผ่นะครับเนี่ยเนาะที่ม้าของ ชื่อบ้านนะครับ คนเฒ่าคนแก่ไปว่าอันนี้ลำห้วยร่องไผ่นะครับหมู่สิบตำบลบ้านต๋อม พอแล้ว นาเจ้าบ้านนะครับตอนนี้เนาะโอ้ นี่ครับ น่าเห็นใจแต่ๆครับเจ้าบ้านเป็นทำเกษตรกรนะครับเนาะ พอแล้ว อันนี้เป็นบัวลอยนะครับนะ บัวลอยเต็มร่องนี่แหละครับนี่ อันโซนห้องอย่าอยู่ตรงนี้นะครับครับนี่นะ
เอามาแล้วเนี่ย
นี่ครับลงพื้นที่มาตัวผอกองช่าง แล้วพี่อิด ครับเดี๋ยวอย่าอัปเดตสถานการณ์นะครับเดี๋ยวก็อย่าเอา รถแมคโคร เข้ามานะครับ ตักบัวลอยออก นะ
อย่ามาใส่ปุ๋ยเจ้าเขา
อย่ามาใส่ปุ๋ยอีกได้แม่
เออน้ำท่วมเวลาไม่ได้ใช้กับรถนะไฟกะ
เอ
ใส่แล้วเดี๋ยวคนอื่น
อเนาะความเดือดร้อนชาวบ้านเปิดว่าอย่ามาใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่สักกำนะครับ น้ำแต่คืนฝนตกเยอะนะครับพอดอกะ นี่ฮะ ไหลลงน้านี่หมดนะครับนะชาวบ้านเดือดร้อน นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวก็จะอัปเดตสถานการณ์ครับ นี่ก็พื้นที่บริเวณ บ้านหลองไผ่นะครับเด้อหมู่สิบนะครับ